โอเคกับสวัสดีนะครับผมวันนี้เราอยู่เกม Line Ranger นะครับ วันนี้เราก็กลับมาอยู่ใน ID หลักเลยนะ ก็จะมาเปิดเกียร์นะ พอดีว่า เห็นพี่ GK เปิดนะ โอ้โหโคตรน่าอิจฉามากเลยได้ทั้งตัวละคร ได้ทั้งลุงเคธาตุมืด แล้วก็ ก็มี การเปิดเกียร์ให้กับคนอื่นด้วยนะ ก็ถือว่าดีดวงดีอยู่นะ แต่ที่ผมอ่ะ สงสัยดวงมันน่าจะไปกับเดือนที่แล้วอะนะที่เปิดเกียร์ปืนพิสกีได้2อันนะและนี่ผมลองหย่อนเปิดไปสัก10ใบอ่ะสรุปออกโคนี่นะ นี่ส่วนตัวที่อยากได้คือลุงเคเลย ส่วนที่อยากก็นี่เลย เกียร์ก็ประมาณนี้แหละ ส่วนลุงเคเนี่ยถ้าบอกว่าเป็นยังไงก็เหรอ ถือว่าเหมือนกับบาวล็อกเอาง่ายๆนะเหมือนกับเขาเรียกว่า พี่น้องคู่แฝดบาวล็อกอ่ะ ไม่ใช่บาวล็อกจีนแดงอ่ะพอดีว่าบาวล็อกจีนแดงก็มีอยู่หนึ่งตัวนะก็เป็นลุงเคเหมือนเดิมนั่นแหละแต่ว่าเป็นลุงเค อีก เป็นลุงเคธาตุแสงอีกอันนึงอ่ะนะนั่นแหละ เขาเรียกว่าจีแดง <laughs> ประมาณนั้น ส่วนตัวนี้ก็ เหมือนคู่ข้างคู่ครองอ่ะ สมน้ำสมเนื้ออ่ะประมาณนั้นลุงเคคนนี้อ่ะ แอบคล้ายกับเบาแล้วก็เลยกะจะมาเปิดเนี่ยแหละถือว่าค่อนข้างใช้ดีแถมอีกอย่างแอบเท่อยู่นิดนึงนะ แอบเท่อยู่ระดับนึงถึงแม้ว่าผมจะแบบว่าค่อนข้างจะปั้นโคลาโบก็เถอะ โดยเฉพาะโคลาโบที่ชอบอะนะ เปิดมาก็7ดาวเลยเหรอ คือผมขอพูดอย่างนี้ไปก่อนนะคือ ผมกะจะเปิดเลยแล้วกันเปิดตั๋วหมดเลยแหละเผื่ออาจจะได้ลุงเคเพราะว่าผมก็ไปดูมาแล้วแหละว่าลุงเคมันโหดแค่ไหนก็ค่อนข้าง ดีค่อนข้างดีเลยแหละ ดีเลย ไม่รู้เหมือนกันว่าจะแบบว่าเปิดได้หรือเปล่านะ มาอึ๊บ แป๊บหนึ่ง อันที่จริงผมก็เพิ่งเล่นเกมเกนชินเสร็จไปเมื่อกี้นะก็เลยแบบว่าปวดหลังนิดนึง <laughs> เพิ่งเล่นเนื้อเรื่องไปอะนะแต่ก็ไม่ได้ อันที่จริงผมแค่ไปเปิดเสาวาร์ปนะแต่เนื้อเรื่องผมยังไม่ได้ดูเลยเกมเกนชินอ่ะเมืองไฟอ่ะเมืองนารานอ่ะ ก็ยังไม่ได้ไปเล่นเนื้อเรื่องหรอกว่าเนื้อเรื่องมันเป็นยังไงอ่ะนะ โอ้โหพูดไปเนี่ยให้ไฟ7ดาวเลยเนาะ กดกระป๋องก่อน ผมแค่ไปเปิดเสาวาร์ปก่อนเฉยๆอ่ะ เอาละ อีก กี่รอบเนี่ย 5 รอบสุดท้าย ลุงเคจะออกมาไหม โอ้ย ได้กบเฉย เพื่ออะไร ถ้ากบเนี่ยขอเป็นกบ9ดาวยังดีกว่านะ อ๋อ ผมลืมบอกไปว่า เดือนนี้เนี่ยถือว่าค่อนข้างแจกกบ9ดาวเยอะพอสมควรเลยนะ แจกกบ9ดาวโคตรเยอะเลย อาจจะปั้นได้ตัวหนึ่งเลยอะ สำหรับเดือนนี้นะ ถ้าได้ลุงเคมา อาจจะปั้นเลยก็ได้นะ อาจจะปั้นเลย กดค่า F ก่อน กดค่า F ไปเรื่อยๆก่อน อันที่จริงค่า F มันก็เกลืออยู่เหมือนกันนะเนี่ย มา ลุงเคอีก2รอบสุดท้ายแล้ว ลุงเค ไม่ออก มารอบสุดท้ายแล้ว โอ้ สรุปก็ไม่ได้ ส่วนอันนี้ก็แนะนำว่า ให้เปิดทุกวันดีกว่านะ พอดีว่า มันมีอันนั้นอยู่ ไอตัวดาวเคราะห์อธิษฐานนะ นั่นแหละ เอาละ ก่อนมาเปิดเกียร์เราก็ต้องใส่ อันนี้เข้าไปก่อน ใส่ตัว มา เรามาลุ้นเกียร์กัน มา ส่วนเกียร์เนี่ยผมขอ อันที่จริงเนี่ยไม่ได้ขอมากเลยนะ ไม่ได้ลุ้นแบบเกียร์8ดาวเลยนะ ผมลุ้นแค่เกียร์7ดาวก็พอใจแล้วแหละ เกียร์7ดาวโดนแน่นอนเนี่ย แค่นี้ผมก็พอใจแล้ว จะออกไม่ออกก็ต้องมาลุ้นกันอีกที มา โอ้ไม่ได้ โอ้ไม่ออก ออกหน่อยสิ ไม่ออกจริงดิ ปึ๊บ โอ้ เฮ้ย ไม่ออกเลยเว้ย เอาอีกรอบ เอาอีกรอบ ออกหน่อยหน้า เกียร์ชิ้นไหนก็ได้ ที่ผมทำเสียงจริงจังแบบนี้น่ะ ไม่ใช่อะไรนะ คือ ID หลักน่ะ พอเปิดเกียร์ทีไรน่ะ มันต้องจริงจังเสมอ พอดีว่าไม่อยากให้มันขาดทุนอ่ะนะ เพราะ ID รองอ่ะผมไม่ได้จริงจังเลย เพราะว่า ID รองอ่ะก็แค่เปิดไปเรื่อยๆ เปิดไปเสมอๆอ่ะ แต่ ID หลักอ่ะคือผมเล่นแบบตลอดอ่ะนะ ไม่เหมือน ID รองอ่ะ เพราะว่า ID รองเนี่ยก็ทำคอนเทนต์ใหม่ไปเรื่อยๆนะ โอ้สรุปไม่ออกเลย อ่ะ อีกรอบแล้วกัน อีกรอบ ไอ้อันนี้เลย แต่ยังไงก็ต้องเก็บเอาไว้เผื่อ ดาวเคราะห์ขนนกอะนะ คือผมเก็บดาวเคราะห์ขนนกอยู่แหละ ไม่รู้เหมือนกันว่าอีกกี่ปีผมน่าจะได้วิ่งอะนะ โอเค คลิปก็ประมาณนี้นั่นแหละ สงสัยน่าจะดวงดีของเดือนที่แล้วไปแล้วแหละมั้ง เนี่ยเลย เนี่ยเกียร์ปืนอ่ะ โอ้โห